สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ มาทำข้อสอบ แพท หนึ่งครับ เป็นตรีโกณมิติครับคำถามคือข้อใดถูกต้องนะครับ เวลาเจอข้อสอบประเภทนี้นะครับ ส่วนตัวนะครับ ครูจะให้แนะนำเช็คข้อหนึ่ง ถ้าเช็คข้อหนึ่งปุ๊บ ถ้าใช่ก็ใช่ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปทำข้ออื่นนะครับ แต่ถ้าเช็คข้อหนึ่งไม่ได้ก็ควรไปเช็คข้อสุดท้าย แต่ปัจจุบันนี้มันมีห้า choice นะครับ เราก็ไปเช็คข้อสุดท้าย ถ้าใช่ก็ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องดูเอาทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ ข้อเสียของโจทย์ประเภทนี้นะครับ หนึ่งต้องทำทุกข้อทุกพิสูจน์นะครับ แต่ถ้าในการทำข้อสอบจริง พอเราเช็คถูกปุ๊บก็ถูกเลยนะครับ เอาละมาดูข้อนี้ cos เจ็ดสิบห้า เท่ากับนี้ ปัจจุบันนี้นะครับ ข้อสอบเขาจะออกมุมพวกนี้นะครับ มากขึ้นนะครับ หลายคนก็จำได้แล้วนะครับว่า ว่าเป็นยังไงเอาทีนี้เราก็มาดู เราก็สังเกตนิดหนึ่งครับ cos เจ็ดสิบห้าปุ๊บ ครูก็ย้าย ข้อหนึ่งนะ ครูย้าย สิบห้า องศามาอยู่ตรงนี้เอาก็กลายเป็น cos เจ็ดสิบห้า หารด้วย cos สิบห้า ทีนี้สังเกตอีกนิดหนึ่งครับ ครูสังเกตเห็นว่าไอ้มุมสองมุมเนี่ยมันบวกกันแล้วได้ เก้าสิบ ครูก็นึกถึง co-function ทันทีจำไว้เลยนะครับ ถ้ามุมบวกกันได้ เก้าสิบ ให้ใช้ co-function ใช้ co-function นะครับ ใช้ co-function หนูจะเปลี่ยน เจ็ดสิบห้า เป็น สิบห้า หรือเป็น สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ได้ทั้งนั้น แล้วแต่หนู เพราะฉะนั้นครูก็ขอเปลี่ยน เจ็ดสิบห้า ให้เป็น สิบห้า ซึ่ง co-function ของ cos ก็คือไซน์นั่นเองครับ ก็คือไซน์สิบห้า องศา มุมมันจะตรงข้ามกันนะครับ มันบวกกันได้ เก้าสิบ นะครับ ก็ส่วนด้วย ไอ้นี้ก็คือ cos cos สิบห้า องศา ทำให้เป็นมุมเดียวกันซะนะครับ ซึ่งไอ้ไซน์ตัวนี้มันก็คือ tan นั่นเอง tan สิบห้า องศานะครับ tan สิบห้า องศา พอได้ tan สิบห้า ปุ๊บ หลายคนก็ไปเข้าสูตร นะครับ เข้าสูตรว่า tan สิบห้า เกิดจากอะไร tan สิบห้า เกิดจาก tan ของ หกสิบ ลบ สี่สิบห้า แล้วก็ไปเข้าสูตรผลบวกผลต่างของ tan แต่หลายคนครับก็จำเลยนะครับ ครูก็แนะนำอย่างเงี้ย ครูก็จะชอบสไตล์นี้นะครับ ครูชอบจำภาพนะครับ ตรงนี้เป็นสอง เซนสิบห้าองศานะครับ เป็นสิบห้าองศา อ้าวเราก็ปกติเลยครับ tan สิบห้านะครับ ตรงนี้ก็จะตรงข้ามก็จะ square root สามลบหนึ่ง ชิดก็ root สามบวกหนึ่งอ่านี่คือ tan นะครับ เพราะว่ามุมตรงนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า องศานะครับ อัตโนมัติเราต้องรู้เองนะครับ เพราะฉะนั้นอ้าวมันก็จะได้อะไรข้อนี้ก็คือ tan สิบห้า tan สิบห้า ก็ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามข้ามก็คือ root สามลบหนึ่ง ส่วนด้วย root สามบวกหนึ่ง อันนี้คือได้อย่างนี้นะครับ แต่ มันยังไม่ตรงนะครับ มันยังไม่ตรงกับตรงนี้ เพราะเราย้ายมาแล้วมันจะต้องเท่ากับไอ้นี้ เราก็ทำการแก้ด้วย conjugate นะครับ root สามลบหนึ่ง คูณทั้งเศษและส่วนนี่ ซึ่งมันก็จะได้ หน้ากำลังสองได้สามหลังกำลังสองได้หนึ่งแล้วก็ลบสองหน้าหลังนะครับ ส่วนตัวล่างก็จะได้ ผลต่างกำลังสองก็ได้สามลบหนึ่ง ปุ๊บอันนี้ได้สี่บวกกับเอ้ยบวกลบนะครับ ลบกับ สองรูทสามส่วนด้วยสองตัดทอนได้ครับ ก็จะเท่ากับสองลบรูทสาม ก็กาข้อนี้นะครับข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะครับ ตอบข้อหนึ่ง เอ๊ะถ้าเราจะไปทำข้ออื่นล่ะทำข้ออื่นเราจะเช็คพิสูจน์ดูนะครับ อืม เราเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ครับใช้ co-function ครับเราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น ไซน์ แปดสิบองศานะครับ พอเป็นไซน์แปดสิบครับอ้าวอันนี้อันนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับเราก็มาเช็คดูข้อสองนะครับ เป็นไซน์แปดสิบนะครับ ไซน์แปดสิบบวก ไซน์สี่สิบองศานะครับ ซึ่งก็เข้าผลบวกกลายเป็นผลคูณนะครับผลบวกเป็นผลคูณ ไซน์ก็ เราก็ต้องจำสูตรได้นะครับสองไซน์คอสนะครับก็คือ ไซน์ ครูจะจำแบบไซน์คอสคอสไซน์อันนี้ก็ต้องเป็นไซน์นะครับ ไซน์อะไรไซน์ของมุมสองมุมนี้บวกกันบวกกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสอง หนึ่งร้อยยี่สิบหารสอง นะครับก็คือไซน์หกสิบ นะครับคูณกับไซน์คอสไซน์คอสคูณกับคอสนะครับคอสแปดสิบลบสี่สิบ เหลือสี่สิบ สี่สิบหารสองได้ยี่สิบองศา ทีนี้ อันนี้เรารู้ค่าอ่ะสองคูณไซน์ไซน์หกสิบ ไซน์หกสิบ square root สามส่วนสอง คูณกับคอสยี่สิบองศาติดไว้ ปุ๊บได้สามคูณอันนี้ผิดเห็นไหมผิด มันต้องเป็นมีรูทสามอย่างนี้ด้วย นะครับ ส่วนข้อสาม ข้อสามนะครับอืม เปลี่ยนทางขวาดีกว่านะครับเป็น ผลบวกอ่าผลบวกของคอสเป็นผลคูณผลบวกผลคอสอ่ะ คอส สอง เอ คอส สอง เอ มันก็จะกลายเป็นผลคูณ ผลคูณก็จะกลายเป็น คอสนะครับ คอส สอง เอ บวก คอส สี่ เอ อ่าเรา ขอสลับเอา สี่ เอ มาอยู่ข้างหน้านะครับ สี่ เอ สลับที่นะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่ติดลบนะครับเพื่อจะได้ไม่ติดลบสลับที่ได้นะครับการบวกสลับที่ได้เพราะฉะนั้นมันก็คือ สอง คอสอ่าสองคอส คอสเอามุมบวกกันครับสี่บวกสองเป็นหก หกหารสองได้ สาม เอ นะครับ คูณกับ ไซน์ cos อันนี้คูณกับ cos อีก จับลบกันครับ สี่ลบสองได้สองหารสองได้ a เดียว ดูแค่ตรงนี้ก็ น่าจะพอมองออกนะ เอาหารด้วยจืด หารด้วยเหมือนกันครับ ผลต่างก็เอาสี่มาไว้ข้างหน้านะครับ จะติดลบสองนะครับ เอาไซน์นะครับ ไซน์ สี่บวกอันนี้เป็นหกก็ได้ สาม เอ นะครับ ไซน์ อันนี้ก็เป็นไซน์นะครับ ไซน์ A นะครับ สี่ลบสองเหลือสองไซน์ A เอาละเพราะฉะนั้นก็เข้าคู่เลยครับนี่ cos กับ cos แบ่งคู่กันนี้ ก็คือ ลบ ลบไอ้นี้สองกับสองตัดนะครับ cos ส่วนไซน์ สาม เอ cos คืออะไร cot cot สาม เอ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่ามันไม่จริงนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่จริงนะครับนี่อันนี้มันเป็น tan เพราะฉะนั้นก็ตัดไป ส่วนตัว นี้เราพิสูจน์ทางขวา พิสูจน์ทางขวาผลคูณ ย้อนกลับมาเป็นผลบวกนะครับ ผลคูณเป็นผลบวกนะครับ จากตรงนี้ ผลคูณเป็นผลบวก เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น จากสองไซน์นี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น มันจะกลายเป็นไซน์นะครับบรรทัดล่างสุดไซน์ ไซน์ของมุมสองมุมนี้บวกกันครับพอบวกกันก็ b กับ b หายก็ได้ สอง เอ นะครับ อ้าวไซน์ปุ๊บคูณกันไซน์ cos ไซน์ cos แสดงว่าตัว ไซน์ cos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  นะมันก็จะเป็นต้อง บวกกับ ตรงนี้ ลบกันหารสองพอลบกันปุ๊บ a กับ a a กับ a หายนะครับลบกัน a กับ a หายอันนี้ได้ลบ สอง บี นะครับ เป็น ไซน์ลบ สอง บี แบบนี้ซึ่งเป็นไง ไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันนะครับข้อนี้ก็เลยผิดนะครับผิดผิดหมดเลยก็ตอบข้อหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ